คืองูเนาะ
สวัสดีครับผมคนอีสานบ้านเมืองครับ
แมนอยู่
วันนี้
นี่เรามาอีกอย่าง
พากันไปกิน ย่างป่าเผาป่าอยู่ บรรยากาศริมแม่น้ำครับผม
เดียวกันนี่แหละ
ไข่ปลาวะอันนั้น
แล้วปลาใจดีคล้ายๆปลา
โอ้เนี่ยไข่ป่าครับเบาหอยว่า
น้อย เอียงมันแหลม
ปลาอีไก่
ปลานังมันเสียแล้ว
นี่ย่างลูกชิ้นพร้อมครับ
ที่ไหนนั่นแหล้ว
ตัดใหม่ปี
ที่เอิ้นมันก็มีปลานวลจันทร์ปลาตะเพียน
นี่ครับบรรยากาศริม
ปลาไหนปลาหลัง
แม่น้ำครับ
ปลาขาวหลังเกาะหลังเกาะปลาขาวคือปลาขาวบ้านเขาจะโตเป๊ะ
เออเดี๋ยวว่าอันปลานวลจันทร์ปลาเขางามอันเดียวกันบ่
นี่ครับแต่ปลา
ปลาขาวงาม
แม่นไปอันนี้มาแล้วครับ
อยู่บ้านเดินปลาเขางามเจ้าปลา
สิมี ส้มตำพร้อมครับ
คือปลา
ส้มตำย่างปลาพร้อม
โอ้เป็นปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนหั่นล่ะเขาเอิ้น
ตะเพียนเป๊ะ
ตะเพียนตะเพียนเขางามทั้งเฮา
นี่ก็ส้มตำ บรรยากาศริมทุ่งครับริมหนองข้างน้ำ
เขาเอิ้นแบบเดียวกันอยู่หั่นฟังบ่
นี่ครับแพ
ก็มีคล้ายๆอยู่จ้ะแต่ว่ามันจะมีบางชนิดที่มันแตกต่าง
ครับ บรรยากาศเสียงพิณเสียงเพลงครับผมมื้อนี้วันหยุดวันพักผ่อนครับผมก็เลยพากัน
ฟังเอิ้นชื่อแต่ละปลาอันเดียวกันอยู่ดอก
มา กินเผาปลาย่างปลาอยู่น้ำ แม่น้ำครับ พ่อใหญ่เพิ่น ทางผลเพิ่นก็ ตึกอยู่ครับ
ประหลาดนี่อยู่แล้ว
ปลาลาดนี้จ้ะ
เดียวกัน
ปลาโหลดปลาโหลดปลาลาด
ขายรถบาทนึงครับ
ปลาลาด
แต่สมัยเขาอยู่โลละ80
นี่ครับบรรยากาศเผาปลาย่างปลา
แต่ปลาขาวแพงเนี่ยช่วงเขาอยู่ใต้โลละ10 กว่าบาทมันโลละ20 30
โอ้ยนะครับพอดีครับ
มันนั่งโดนจะได้นำผัก
เอาให้ไหมเราให้ลูกชิ้นไหม
สุกแล้วเขาจะต้มมาสุกกันละ
เอามันจะเหลือให้
ต้มแล้ว
พ่อเอิญอันเดียวกันอยู่
ครับมีหมูมาเหล่นน้ำมาเยี่ยมมายามพร้อมครับ
คือป่าพ่อเอิญ
เอาไม่ไหม้เลยนะ
เห็นแต่เบื้องหลังครับ
หลัง
เอาให้ไม่ไหม้เลย
นี่ครับ โดยกุ๊กบ่าวหอยครับมือนี้
ทำไม่เนียนเด้อมือห่าง
กุ๊กย่างปลาเผาปลาครับมือนี้ ไปเลยสิโซ่ส้มตำครับ
เฮ้ยอย่าพ้องกันเลย
ผมบอกอ๋อโอเค
อำเภอสุวรรณ
วัน
เอาจัด
เอ้ย
มันคือไม้ไผ่แล้ว
เพราะว่า ฟังกัน ป่าน้ำปลานี้ป่าอันเดียวกันอยู่ใกล้เคียงกัน
เอาไม้ผมบอก
ปลาขาว
เอาสนัน ถ้าให้แน่สนา
ปลาขาวล่ามปลาไทยอันเดียวกันอยู่
ไม่ยากดอก
ไปไทยแม่นจ้ะไปไทยปลาอีหยังก็จะมีชื่อต่างๆปลาขาว
เอา40 เมตรอยู่บ่
ที่สูตรประสูตรเกิน
ไทยปลา
เอาเบิดถุงเลยบ่
บ่เบิดเอาพอดี
บ่
เอาปริมาณคิดว่าพอดีแล้ว
ปลาสูตรกะเอิ้นคือกัน
นี่จับข้างล่างดิ
ปลาตัวใหญ่ๆเด้
จ้ะ
จับสุดๆดิ ต้องขอบคุณมือกล่องบาวมาดครับมือนี้
ปลาไหลปลาไหลทอง
อย่าเบ้าดู เฮ็ด หรือเบงในพานในตำนานครับผม พานหอย
ถ้าต่ำต้องโกงดากความเล็กน้อยครับ
พานในตำนานครับ
ถ้าต่ำ
ตามเมืองพานหอยบนสางเห็นอย่างวุ่น
สั่
สางยังจะสางชาติด้วยหอย
งโรงแรม
ครับตามกุ้ง
บ่จ้ามา หลาย
เพียงนี้ของพี่ถึงใจว่าที่นี่
นี่ครับ
พริกกระแดง คนไปขายว่าแต่หน้าอยู่ใกล้
อือหือ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหวานคือแบบม่วงเฮ้ยยามมันสุก
หวานหมองนี้
ถ้า
ได้
หวานด้วยกันหน่วยมันเวียน
มัน
เฮ็ดนาบ่จ้ะ
กินได้เบิ่งในหอยสันหวานดีบ่
เฮ็ดสวนอ้อยสวนมัน
มันก็ได้ห้าง
ราคาเท่าไหร่
กินขอปลามือร่วมกับกองทัพบกตัวนี้
รอกับกองทัพบกกองทัพบกไทย
อยู่บ้านก็เฮ็ดคือกันเฮ็ดยาง
โอ้โหดีเว้ย ได้มือกล่องใหม่แล้วครับนี่
เฮ็ดยางเฮ็ดอันตอนนี้ก็เฮ็ดสวนกาแฟจ้ะ
ร่วมกับกองทัพบกไทยนะครับผม
วุ่นแหละเนาะอันนี้ละ
เพิ่งเริ่มเฮ็ดสวนกาแฟ
ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ
ได้ประมาณ 400กว่าต้น
เพื่อไพ่แหละ
อืมก็ที่แม่บ้านนี่
เพื่อเธอ
เพื่อเธอคนไหนแหละ
อ้อยก็เฮ็ด มัน
เธอว่าท่านได้เห็นอยู่อย่างนี้เธอเป็นผู้ได้ไงว่าท่านได้เห็นอยู่
ตอนไปได้
มีบางคนอยู่จ้ะมีบางคนเฮ็ดอ้อย
ที่หลาย
ย่านแล้วละชาตินี้
แต่ท่านเห็นอย่างเลย
จ้ะ
แต่บางเราผมเป็นยาง
กองทัพบกไทยอยู่ บ่แล้วดอก
จ้ะยางอุ้ยคนภาคใต้ก็อยู่ที่หลายจ้ะ
ที่ช่วงเยาวท่านมีอย่างตอนไปไกล
หลาย
ว่าการมาเศรษฐกิจ
ชาติขอโทษ
ชาติไทยนี่แหละคุณ
ไป ทางนี้คนละอย่างตะกี้เดี๋ยว
ดินบ่คือกันจ้ะ
ได้แล้ว
เพราะอยู่พี่มันออกเป็นคนทรายอยู่
ซื้อมาเบิดอยู่ครับ พวก
มานั่น
เครื่องปรุงเครื่องเทศ
นาผู้ลางคนก็บ่ได้เก็บน้ำอีหยังที่นาใช้สูบน้ำ
ก็ไปตะกี้ไป ได้กลายไปที่วันนี้ปลายหลายอย่างท่านหนึ่ง นี่ยังปลูกอยู่เสียจีเดียวท่านหนึ่งนี่ปลาไหวปลามันกับท่านมีก็ด้วยได้กี่นะไกลไป แต่กี่ท่านนี้เห็นปลาไหวปลามันมันหลายมัน
เขาเพิ่งหมด พวกคนจะเริ่มเฮ็ดยางบ่ค่อยโดน
ไม่ได้ ตากล้องบาวมาร์ครับเสียงหัวเทวดา
เบิดเบือนก็คิดว่ามันสิพัฒนาก็สิพวกปลูกก็สิเป็นยางเป็นหยังครับ
มามีบาวเปเล่พร้อมครับบาวเปเล่ไป
จ้าจ้า ปลา
ตีเบ็ดพร้อม
โอ้ยเขาขาด
ไอ้ปลามันก็มีบางส่วน ก็มีอ้อยกับมันนี่ก็ แต่เขาบ่อยู่กัน
อะไรนั่น
แต่ทางนี้มันเติมมาละยาง
จากญี่ปุ่นบ่นี่
นี่ละฮิโนโมโตะจากญี่ปุ่น
ปล่อยมันเลยมันเป็นอย่างไรหน่อย
โอ้ ยมาทานครับผม
เริ่มยับไป
ขายขี้ยางก็โล
สู่เศรษฐกิจไม่
ราคาตรงนี้ไปคือว่า
ขี้ยางก็โลละ
แซ่บ
ไม่อร่อยนะครับ
15 บาทจ้ะญี่ปุ่นนะ
เดี๋ยวผมบังไว้หน่อยนะครับ
โลละ15 บาท
น้ำปลา
กันเป็นขี้ยางเนี่ยมันแม่นหน้ายาง
นี่ครับกินบรรยากาศ
แต่พ่อก็โอ้ แบบกรีด
ริมทุ่งริมหนอง
ไปตีสองตีสองกับนอนยังไม่เว้นเนาะตีสองกลับมาก็6 โมงเช้าจ้ะ
โอ้น้ำปลาพวกก้อนน้ำปลาแดกเขาพวกกระเทิดเลยวะ
งานลุกเลย
นอนเข้าอิ่มแล้วเราก็นอน
เบิดเลยครับ เอาแนวโคลกเข้าไปทางไหนล่ะ
อะไรสิ
ไปอยู่บนน้ำอยู่แต่มัน ก็บ่ได้ลงโดดเลยเขาก็ลงมาที่นี่นะ
ทำอะไรคุณทำอะไรครับ
หน้าอยู่ไกลมันลงไกลอยู่
ตกเบ็ด
พ่อกระเทือนถึงว่าที่นี่ ก็เลยลงมา แล้ววันจันทร์ก็ไปเขาเวียนอยู่ตอนเขาอีกแล้วที่นี่
เป็นเสียบเลยครับบัดนี้
เป็นแต่นัวอยู่เด้ เสียงน้ำดังชั่วชั่วชั่ว
น้ำยังใจ
ใส่เบาพุ่มจะออกมาอยู่ครับเบาพุ่มกับชิมาครับ
เสียงน้ำดังชั่วๆแล้วเป็นก็เสียงเรื่องมันเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงน้ำใส่เขาอยู่ใส่หลัง
หน่วยยังแล้วย่ามันเค็มแล้วมันลงประเดะ
เอาใส่หยัง
ไม่ใช่ต่ำหุ้งห้องอีกแล้ว ใส่ถุงเลยวะ
ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงเลยครับ
โทรศัพท์มากบ่
ใส่เบาพุ่มโทรมาแล้ว
เอามาแบบลูกทุ่งเนาะ
เบาพุ่มไอ้เบาสารเบาพุ่ม
คุณบอก
ว่าถ้าจะกินฝีมือเจ๊เดืออยู่ ถ้าจะกินฝีมือเจ๊เดืออยู่
เว้ยบ่ต้องห่วงกินแล้วบ่ลืมแท้
ครับมี
เนาะอัน
บ่เค็มกระจาง
เดี๋ยวก็ลืมเลย
บ่เค็ม
นี่เด้อันนี้เด้บ่ใช่บ่
บ่ใส่ก็ได้
กินกราบบ่ดิ
กินข้าวโคกเลยบ่บาดที่นี่
ข้าวโคกเลย
ตองกล้วยอยู่ไกลอยู่
ไม่ใช่นี่
ใส่ดันแทะนี่ครับ
ปลากล้วยอยู่นู่น นู่นก็เผา
มีช้อนไหม
ปลากล้วยอยู่ข้าง
ลอง
ไม่มีครับผม
ย่าง
บ่
ในการนี้ก็ครับ
อะไรนี่ใส่บุ
นั่นแหละตัวกินอะไรอย่างนี้
ดีนี่แจมบอกไปมาคือมันขาดน้ำคือไหนนี่
กล้วยบางไปอะไรอย่าง
โอ้
ปลาแดกบ่พ่อบอกว่าข้างไหนวะ
มันไม่พอเท่าไหร่
หอยไม่มีหมีบ่ ปลาร้ามีบ่หอย
หมดแล้ว
เติบเป็นไงซิมเดียวพริกบ่บ่ซิมบ่บอกเสียนของคง เป็นไงก็เดี๋ยวเพิ่มเติม
ซุ่มขนาด ซุ่มหลาย
นั่นล่ะ
มือกับเศร้าหาใส่อยู่
เผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม สุดยอด
มือวันมือเลยกินเศร้าหาใส่อยู่
มาตรฐาน
มาตรฐานแต่มา
ตรงอีสานครับ
ทีมงานบ่าวไทบ้านครับ
โอ้สุดยอดเลย
น้ำแตกซั่วๆเลย
นั่นละ มองเดี๋ยวก็ข้าวนะมีไปสักอย่างหนึ่ง กล้วยก็
กินแล้วย่านในโดดน้ำอยู่เด้อเป็นแต่เผ็ดกันแต่ว่า
ไป
ตัวยางไปเลย นี่ยัง
เผ็ดและอร่อยด้วยครับผม
เปิดตองกล้วยมาห้องไห้ดิ ตามมา ปลากล้วยอยู่หันหัน
มาชิมมึงหน่อย
ปลากล้วยโฉบ นี่บ่
นี่แนวขวดห้องกันเลย
เป็นยังไงบอกผมหน่อย
เปรี้ยวคู
อะไร
ขอทาเรื่อยอยู่
มันเป็นอะไร
ขอทาคือเรื่อยอยู่สั่นเพิ่นว่า
บอกเนี่ยครับ
ให้กับไม้ตัวนี้
โอ้โห
บุ้ย <laughs> วางสันนอกบาทนี้
ครับแนวสอนขวดก็เลย
นี่มันซ่อนนี่นี่
โอ้นี่เดียว
สุดยอดครับ
สุดยอดอีกแล้วปลายเผาอีกแล้วครับ ทุกจะขีเราปลาปิ้งปลาเผาเฮา
ลุกแล้ว
โอ้ยเปล่าแล้วไว้ผมใส่ไปตองกล้วยไว้ห้องเนี่ย
มาที่นั่งกินพังเหรอเฮ้ย
บ่
พังกับกระตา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 กเลยเนี่ยมันพัง
ได้แอปเปิลเนาะ
ครับส้มตำผ่านบ่ครับ
นะ แอปเปิลมาเลย
ผ่านครับผ่านด่าน จูบุกอหย่าง โอ้
ทุกหยอก
นี่ครับ
ทุกไลฟ์เป็นเป้าเพราะว่า
นี่ครับผมบรรยากาศ
แต่ว่าตามันเหนียวหัวมันใส่ตามัน
ตำ ผักเกษตรอ่อนบักแข้งครับผม
ครับ
ถ้า
มันคัก
กันกิน
กินกับครับผม
กันมันก็กินน้ำเลย
อยากเพื่อนดิ
ก็สิงดแต่ละครับผม ก็สิงดบ่ได้ดอก เขาพรรษาก็เลย
อ๋อปิ้งปลาไปยังไง
กินปลา
เอาซ้ายคุย